สวัสดีครับผมสวัสดีผม A87 ครับนี่เรื่องเล่าวดีๆมีรถสวยๆมานำเสนออีกแล้วครับวันนี้สิเป็นรถอย่างเดียว รอชมกันครับก่อนอื่นฝากกดติดตามช่องครับโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับเพจร้าน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 87 หมู่ 7 ตำบลบ้านโต้นอำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นครับ เบอร์โทรติดต่อ 0823053162 ครับผม วันนี้มีรถคันใหญ่ๆราคาหลักหมื่นครับเดี๋ยวมาชมกันครับราคาหลักหมื่นเลยกันอ่ะเป็นรถที่อย่าง เป็น Honda Accord Gen 7 นะครับ Honda Accord Gen 7 ปี 2004 เครื่อง 2.4 EL เป็นตัวท็อปสุดนะครับ เป็นตัวท็อปสุดโฉมนี่มันเรียกว่าโฉมปลาวาฬนะครับ ภายนอกสวยๆครับเป็นรถระดับผู้บริหารเลยมาชมกันครับ ด้านหน้าจะมีไฟตัดหมอกครับผมไฟตัดหมอกจากโรงงาน สวยๆ สีสันสวยงาม สีสันกะสวยงามนะครับตามอายุการใช้งานของคนแม็กขอบ16แม็กแท้ขอบ16จากโรงงานครับ ด้านข้างสิมีแต่งโครเมียมน้ำคิ้ว กันกระแทก มือเปิดคิ้วกระจกนะครับมีแต่งโครเมียมมาตัวนี้ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานนะครับ ดูโดยรวม สีสันโดยรวมสวยงามพอใส่ครับ ตามอายุ อานามของเพิ่นเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปสุดของเพิ่นนะครับเครื่อง 2.4 2.4 EL ผมว่าสำหรับรถราคาหลักหมื่นนี่ เป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ ตัวเลือกที่ดี โดยรวมสีสันพร้อมใส่ครับยางก็สวยๆเต็มๆ ยางสวยๆเต็มๆยางดันลอป ใส่ได้อีกยาวๆครับดอกเต็มๆไปเลย ภาษี68สิงหา68ครับภาษี สิงหา68มาชมความหรูหราภายในครับ ภายในความหรูหราเบาะหนัง เบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านครับผมเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าสองด้านนะครับปรับไฟฟ้ายังใช้ได้ปกติ ปรับไฟฟ้าครับผม แต่งด้วยคอนโซลที่มีลายไม้วอลนัทครับว่าเป็นคอนโซลเป็นแผงประตู มีเป็นลายไม้วอลนัทที่สวย ตัวนี้สิออกมาจากโรงงานตัวนี้แอร์แบ็กคู่ครับผม แอร์แบ็กคู่ แอร์แบ็กคู่ ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังเบาะหนังแท้โรงงานครับ ยังบ่ขาดแต่ว่าอาจจะมีแตกลายง่าแน่แต่ว่าก็เป็นเบาะหนังแท้รับรองว่า ใส่กันอีกได้ยาวครับยาว ฝาหลังคาขาวๆคือเก่าครับ ฝาหลังคาขาวๆใสๆคือเก่าเนาะครับ แผงประตู ตกแต่งด้วยลายไม้วอลนัทลูกบาน หุ้มหนังแต่งด้วยลายไม้วอลนัท ด้านหลังครับ เก็บสัมภาระกว้างครับกว้างครับ กว้างเลย ของตะเข็บเดิม ของตะเข็บเดิมครับ มีสองฝั่ง สวยๆครับ ฝากระโปรงท้ายเดิม สำหรับรถอายุอานามกะ20 ปีครับ แต่ว่าก็ยัง ความหรูหรา รถระดับผู้บริหารครับ มาชมฝั่งขวาครับ โดยรวมของโดยสารยังสะอาดสะอ้านครับ มีพรมกระดุม มีพรมกระดุมแถมไปให้ด้วย เข้ารูปครับผมตัวนี้ โอ้เบาะคู่หนายังงาม สวยใสครับ สวยๆแผงประตู วอลนัท หนังดำงามๆสลับกับสีเทา หัวเกียร์ ที่ ล็อกประตูหัวเพชรงามๆหรูหราเลย ฝั่ง ด้านหน้าผู้โดย คนขับคือเก่าครับ เบาะปรับไฟฟ้าครับตัวนี้ปรับไฟฟ้าทั้งสองด้านปรับไฟฟ้าสองด้านนี่ สิปรับเอนสิเลื่อนนี่ยังไฟฟ้าครับเบาๆสบายๆเกียร์อัตโนมัติ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ครับผมพวงมาลัยก็เป็นลายไม้ หุ้มหนังสลับกับลายไม้วอลนัทคือกันครับ ตัวนี้รับรองว่า สวยๆกันเลย สวยๆดูเลขไมล์ถึงอายุสิหลายแต่ไมล์ก็ยังบ่หลายครับ ไมล์แค่200,000 กับ 5,000ครับ 200,000 กับ 5,000ตัวนี้ได้จอนะครับ ได้จอ Android ได้จอ Android สวยๆเดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง เครื่องก็ยังเงียบๆนิ่งๆครับเครื่อง เงียบนิ่งๆ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกัน ห้องเครื่อง เครื่องนิ่งๆครับ ใกล้ๆเงียบครับ นิ่งๆบ่สั่น ความร้อนบ่ขึ้น น้ำบ่ดันควันบ่ไหลคือเก่าครับสภาพเดิมฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงเดิมสติ๊กเกอร์เหลือครบครับ สำหรับรถราคาหลักหมื่นนี่ก็ถือว่า ได้รถหรูๆไปใส่นะครับ รถราคาหลักล้านกว่าบาท เหลือหลักหมื่นนะบอกยังไง สวยๆครับ คือเก่าครับเล่มเอกสารพร้อมโอน เล่มเอกสารพร้อมโอน รถคันนี้ต้องแจ้งหน่อยหนึ่งนะครับ รถคันนี้เคยติดแก๊สแต่ว่าก็ติดแค่ บ่โดน ติดแค่2 ปี ยกเลิกแก๊สไป4-5 ปีแล้วครับ เครื่องยนต์ยังดีไม่มีปัญหารถคันนี้ผมรับประกันเครื่องให้6 เดือนครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่นค่อนข้างดูแลดีแล้วก็ส่วนหลายสิวิ่งน้ำมัน สิวิ่งน้ำมันนะครับเนาะ รับประกันเครื่องยนต์ใน 6 เดือนนะครับผมสำหรับ Honda Accord 2.4 EL ตัวนี้ครับตัวท็อปสุด ราคาเปิดที่แค่ 98,000 บาทครับ 98,000 บาทพอถึงแสนได้รถผู้บริหารคันหรูๆคันใหญ่ๆ เบาะนั่งสบายๆนะครับไปใส่กันอ่ะ สำหรับ คันนี้นะครับโทรเข้ามาจองเลยครับ 98,000 บาทเท่านั้นครับ เบอร์โทร 082 305 3162 ครับฝากกดติดตามครับ ช่องโฮแซวเรคคอร์ดศิลปินรถบ้านมือสองครับผมเพจร้าน 87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ครับ ฝากขอบบุญขอบคุณทุกท่านครับที่กดติดตามไปแล้วครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับผมมื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้สวัสดีครับ